อ้าว ได้เวลาฟังธรรมในวันอังคารที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2568 นั่นเอง ต้นเดือนไม่ถึงกลางเดือนก็จะเข้าพรรษาแล้ว เหลืออีกไม่ถึง 10 วันนั่นเอง เข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาก็จะเป็นวันเข้าพรรษาของญาติโยม วันเข้าพรรษาของพระท่านก็วันที่ 11 นั่นเอง 1 ค่ำ แรม 1 ค่ำเป็นวันเข้าพรรษาของพระภิกษุ ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ไม่ทิ้งไม่ขาด จะเข้าพรรษาจะออกพรรษา เราก็ต้องมาฟังธรรมมาสวดมนต์ สิ่งที่เดิมๆ ที่เรายังทำไม่ได้นั่นเองคืออะไร ก็สิ่งที่เราแก้ความรักความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะนั่นเอง ที่เรายังแก้ไม่ได้ เราต้องแก้ในตัวเองก่อน แก้ให้ตัวเองเกิดเบาบางว่างเบานั่นเอง เบาบางจากราคะจากโทสะจากโมหะ เบาบางจากความรักแบบยึดมั่นถือมั่น เบาบางจากความโลภความโกรธแล้วความหลงนั่นเอง เบาบางสามสี่สิ่งนี้ก็ทำให้เราท่านทั้งหลายก็จะเป็นคนที่มีอุปกิเลส 16 น้อยไปเรื่อยๆ นั่นเอง เราก็จะเพียรฟังธรรม เพียรสร้างคุณงามความดี เพียรสวดมนต์ไปเรื่อยๆ บทเก่าๆ ที่เรายังสวดไม่ได้ เราก็ต้องฝึกต้องฝืนสวดให้ได้ หรือว่ามีฉันทะ มีวิริยะ มีจิตตวิมังสานั่นเอง ฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความเพียร จิตตะคือการฝึกจิตนั่นเอง วิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นว่าเราทำเพื่ออะไร ถ้าเรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไรแล้ว เราก็ทำเพื่อตนเองก่อน ประโยชน์ตนก็ต้องทำ ประโยชน์ท่านทั้งหลายเราก็ต้องทำ ประโยชน์อย่างยิ่งท่านทั้งหลายก็ต้องปรารถนาเอง ผู้พูดก็ตาม ผู้ฟังก็ตาม เราต้องพูดเข้าหูตัวเองก่อน ก่อนจะเข้าหูผู้อื่นนั่นเอง ฉะนั้นการสอนตัวเองนี่สำคัญ สอนตัวเอง 3 นิ้ว สอนผู้อื่นแค่ 1 นิ้วนั่นเอง นี่แหละพุทธเจ้าท่านถึงสอนตนเองเป็นหลักนั่นเอง หลักจิตหลักใจที่ทำให้ท่านเป็นพุทธะได้ ถ้าท่านไม่สอนตัวเองให้ตั้งมั่นแล้ว ผู้อื่นรอบข้างจะตั้งมั่นได้อย่างไง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงเน้นประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง ประโยชน์ตนเราทั้งหลายก็ทำ ประโยชน์ท่านทั้งหลายที่เราต้องดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ประโยชน์อย่างยิ่งที่ประโยชน์ที่ไม่มาเกิดไม่มาตายเราท่านทั้งหลายก็ต้องปรารถนาต้องตั้งใจให้ไปถึงนั่นเอง ถ้าเราไม่ตั้งใจไปถึงมันก็ไม่ถึงสักที มันก็จะติดในกามภพบ้าง รูปภพบ้าง อรูปภพนั่นเอง ภพทั้งสามนั่นเอง กำเนิดทั้งสี่ทำให้เราไม่พ้นจากอบายภูมิสี่นั่นเอง ถ้าเรายังปรารถนาอัตตาธิปไตย ประชาธิปไตย